สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำวิธีการเปิดใช้งาน Debug นะครับ ใน Resident Evil 3 Classic Rebirth นะครับ การใช้งาน Debug เนี่ยมันจะทำให้เราสามารถใช้งานฟังก์ชัน ที่ซ่อนอยู่ได้ครับ ในตัว Classic Rebirth นะ ไม่ใช่ในตัวเกมนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ให้เราไปที่ไฟล์ config ตัวนี้ก่อน แล้วคลิกขวาแล้ว Open ด้วย with Notepad นะครับ จากนั้นเลื่อนลงมาล่างสุดเลยครับ เราจะเห็นคำว่า debug มันเป็น0อยู่ให้กดให้เปลี่ยนค่าเป็น 1 จากนั้นทำการ save เสร็จแล้วปิดไปครับ จากนั้นเราเข้าเกมครับ การใช้งาน debug ก็คือมันจะสามารถ เสกของได้ครับ เสกสมุนไพรเสกปืนเสกกระสุนอะไรเงี้ยแต่ผมจะมาแนะนำแค่วิธีการเพิ่มจำนวนกระสุนกับ เพิ่มดินปืนนะครับ วิธีก็คือ
It all began as an ordinary day in September,
เดี๋ยวพอ จิวกระโดดออกจากกองไฟ
an ordinary day in Raccoon.
นะครับ ให้เราทำการกดปุ่ม F5 ครับ มันจะเข้าสู่หน้า Debug Menu ครับ นะกด F5 มันจะเข้าหน้า Debug จากนั้นให้เราเลือกมาที่คำว่า Inventory ครับ ตรงเนี้ย อันบนเนี่ยมันจะเป็นความจุของกระเป๋าครับ เราเลือกได้ว่าจะให้เป็น 10 หรือว่าเป็น 8 นะครับ ถ้าเรากดเป็น 10 สังเกตช่องข้างล่างนะครับ มันจะเพิ่มมาอีก 2 เห็นไหมครับ เนี่ย 10 กับ 8 นะครับ ส่วนตรงนี้เห็น Samurai Edge ไหมครับ ตรงเนี้ยให้เรากดปุ่ม Action หรือว่าปุ่มยิงครับ เพื่อเพิ่มจำนวนกระสุน เราสามารถเพิ่มได้ถึง 299 เลยนะครับ เนี่ยให้เรากดเพิ่มไปเลย เราอยากได้เท่าไหร่ก็ได้เต็มที่ประมาณ 299 ถ้าผมจำไม่ผิดนะ มันสามารถเพิ่มปืนได้ด้วยนะครับ แต่ผมไม่แนะนำให้เพิ่มนะเพราะมันจะบั๊ก คำว่าบั๊กก็คือจำนวนกระสุนมันจะไม่แสดงครับ เห็นไหมเมื่อกี้เรามีกระสุน 70 นัดละ ผมแนะนำว่า ให้เก็บปืนให้ได้ก่อนครับ แล้วค่อยเข้า debug menu แล้วก็ค่อยไปเพิ่มจำนวนกระสุน มันจะแสดงจำนวนกระสุนให้เราเห็นครับ ไม่งั้นมันจะบั๊ก หรือถ้าใครไม่ซีเรียสก็สามารถเลือกอาวุธได้เลยครับ อยากได้อาวุธอะไรก็เลือกตรงนั้นได้ครับ แต่เวลาเพิ่มจำนวนกระสุนมันจะเป็นบั๊กไม่แสดงจำนวนกระสุนนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าไม่อยากให้เกิดบั๊กก็คือพอเก็บปืนได้แล้วค่อยเข้าไปที่ debug menu แล้วก็ค่อยเพิ่มจำนวนกระสุน
September 28th, daylight.
ทำได้ทุกปืนครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดูอีกสัก
The monsters have overtaken the city.
2กระบอกแล้วกัน ก็คือลูกซองกับปืน ไม่แกเน็ตก็แมกนัมที่สถานีตำรวจแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมจะไม่สู้กับเนมิซิสนะ จะได้ไวๆ สามารถเสกสมุนไพรก็ได้เสกสเปรย์ก็ได้นะครับ ดินปืนก็เสกได้นะครับ แล้วก็ มันสามารถ ไปตรง Quick Access ใน Debug Menu นะครับ เราเลือก Save มันจะเซฟตรงไหนก็ได้โดยที่ไม่ต้องใช้หมึกเซฟอะครับ อันนี้ผมไม่ได้ เล่นให้ดูนะ เพราะว่าผมมาทำแค่เรื่องกระสุนเฉยๆ แต่ถ้าใครอยากเซฟตรงไหนก็ได้ก็คือเข้า Debug Menu แล้วเลื่อนมาที่ข้างล่างสุดมันจะมีคำว่า Quick Access นะครับ แล้วมันจะมีคำว่า Save ให้เรากด Save มันก็จะเซฟตรงนั้นแหละ โดยที่ไม่ต้องใช้เครื่องพิมพ์ และจำนวนครั้งการเซฟมันจะเป็น 00 ตลอดนะครับ โอเค เดี๋ยวเราลองมาลองกับลูกซองดูครับ เราจะไม่จำเป็นต้องไปเก็บกระสุนปืนเลยนะครับ พวกกระสุนอัปเกรดก็สามารถเพิ่มได้นะครับ ดูที่ชื่อมันนะครับ มันน่าจะเป็น High Power Ammo มั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะ เนี่ยพอเราได้ปืนลูกซองมา จากนั้นให้เราเข้า Debug Menu ครับ ไปที่ Inventory ครับ แล้วก็ไปที่ Shotgun ครับ แล้วก็ทำการเพิ่มกระสุน อยากได้เท่าไหร่ก็เพิ่มได้เต็มที่ แต่ผมแนะนำอย่างเดียวครับ ว่ารอให้เก็บอาวุธได้ก่อน แล้วค่อยทำการเพิ่มนะครับ เพื่อป้องกันมันบั๊กจำนวนกระสุนแล้วมันไม่แสดง ไม่งั้นเวลาเรายิงเราจะไม่รู้เลยว่ากระสุนมันเหลือกี่นัดนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะขอข้ามไปช่วงที่เราไปเก็บ ปืนแกเน็ตหรือว่าแมกนัมในสถานีตำรวจเลยแล้วกันนะครับ จะได้ไม่เสียเวลาครับ โอเคครับ ทีนี้เราก็จะมาถึงจุดที่เราจะเก็บปืน grenade หรือว่า magnum แล้วนะครับ ถ้าตรงนี้เป็น grenade ที่โรงไฟฟ้าจะเป็น magnum ถ้าตรงนี้เป็น magnum ที่โรงไฟฟ้าจะเป็น grenade นะครับ ได้ grenade นะครับ ทีเนี้ย ปืน grenade นะครับ เดี๋ยวผมจะทำเป็นกระสุนน้ำแข็งนะครับ อันนี้มันเป็นกระสุนระเบิดอยู่ เพราะฉะนั้นผมต้องไปเอาดินปืน ข้างล่าง แล้วก็เครื่องผสม ดินปืนด้วยครับ เดี๋ยวผมจะผสมเป็นกระสุนน้ำแข็งนะครับ เอาฟ้าผสมกับอ้าวเอ้ย ลืมครับถ้าฟ้าผสมกับเครื่องทำกระสุนมันจะได้เป็นกระสุนระเบิดมันต้องเอา เหลืองผสมแดง2ขวดแล้วเอาฟ้าผสมฟ้าครับ เหลืองผสมแดง แล้วมันจะได้ฟ้าเอาฟ้ากับฟ้ารวมกันแล้วค่อยผสมกับเครื่องทำ ดินปืนมันจะได้เป็นกระสุนน้ำแข็ง10นัดโทษทีผมจำผิด ก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวไปเก็บในห้องนั้นก็ได้ อาจจะผมไม่มีดินปืนเหลืองโอเคเดี๋ยวผมเสกแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมจะได้เสกให้ดูด้วยว่าดินปืนเหลืองมันเสกได้นะครับ ก็เข้าไปที่ Inventory ครับ จากนั้นก็เลือกช่องว่างๆที่เขียนว่า empty ครับจากนั้นหา powder B ครับ gun powder B ดินปืนเหลืองมันจะเป็น gun powder B จริงๆผมเลือก C เลยก็ได้นะ <laughs> เนี่ย gun powder B 1ขวดนะครับเราก็จะได้ดินปืนเหลืองละ ก็เอา เครื่องผสมดินปืนออกมา เราก็จะได้ฟ้าทีนี้ก็เดี๋ยวไปเอาในล็อกเกอร์อีกอันหนึ่งครับมันจะมีดินปืนเหลืองอีกขวดหนึ่ง นี่ล็อกเกอร์ตรงนี้เอาเลย ใช้ lockpick เราก็เอาเหลืองผสมกับแดงครับ เราก็จะได้ฟ้าเอาฟ้าบวกฟ้าแล้วบวกกับดินปืนครับเราจะได้เป็นกระสุนน้ำแข็ง10นัด จากนั้นให้เราเอามาใส่ที่ปืน grenade นะครับมันจะได้เป็นกระสุนน้ำแข็งทั้งหมด10นัดนะครับ อ้าวกดผิด <coughs> จากนั้น ทำการเพิ่มจำนวนกระสุนน้ำแข็งเหมือนเดิมครับ กดไปที่ Grenade Launcher FR นะครับ Freeze ย่อมาจาก Freeze นะผมจะเพิ่มไปสัก 70 นัดแล้วกัน เนี่ยครับเราก็เพิ่มไปได้เลยเราอย่าเอาเท่าไหร่ เอาผมเพิ่มไปเท่าไหร่ว่า80หรอจำผิดโทษ เนี่ยเราก็จะมีกระสุนน้ำแข็ง 80 นัดแล้วครับ อย่างนี้ก็สบายแล้วเนี่ยมีทรงเนมิซิสมาเถอะ ยิงแหลกอะ ถ้ามันหมดเราก็กดเข้าไปใน Debug แล้วก็เลือก Inventory แล้วก็กดเพิ่มเอาใหม่ได้ครับ อยากได้เท่าไหร่เพิ่มได้หมดนะไม่ว่าจะเป็นกระสุนอะไรก็ทำได้หมดอ่ะอันนี้เดี๋ยวผมขอยาสักหน่อยแล้วกัน เพราะว่า จิว กุมท้องละผมก็เลือกไปที่ Herb Green Herb นะครับ หรือไม่ก็ Mix Herb ก็ได้เนี่ยผมหา Green กับ Red ดีกว่านี่ดีกว่า Green กับ Red ครับก็โอเคครับก็ประมาณนี้แหละครับวิธีการใช้นะครับสำหรับคนที่ อยากเล่นแบบง่ายๆสบายๆนะครับ ก็ ลองทำตามที่ผมแนะนำดูนะครับสำหรับวันนี้ก็คงเอาไว้เพียงเท่านี้นะครับ มีทริคอะไรคราวหน้าเดี๋ยวจะมา ทำคลิปให้นะครับวันนี้ ขอตัวไปก่อนนะครับใครสงสัยยังไงก็เม้นถามไว้ได้นะครับเดี๋ยวจะมาตอบให้ครับ ขอบคุณมากครับไปแล้วครับบ๊ายบายครับ